วันนี้พี่น้ำจะไปโรงโม่ค่ะ จะไปเอาหินมาใส่หน้าบ้านค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่โรงโม่กันนะคะ เพราะว่าหน้าบ้านแฉะมากค่ะฝนตก เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทาง ออกจากบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้จะขึ้นถนนสายหลักแล้วค่ะ ทางไป โชคชัยเดชอุดมถนนหมายเลข24ค่ะมุ่งหน้าไปโรงโม่เลยค่ะ แมคโครทำงานค่ะ ตอนนี้เดินทางมาได้ประมาณ5 โลพี่น้ำก็จะแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันก่อนค่ะ โรงโม่ก็กว่าจะถึงจากบ้านพี่น้ำไปก็ประมาณ30 โลค่ะ วันนี้แวะเติมน้ำมันก่อนค่ะ เข้าปั๊มเติมน้ำมันค่ะ ตอนนี้ถึงปั๊มแล้วค่ะ รอเติมน้ำมันค่ะ จะได้เดินทางต่อ เพราะว่าถ่ายตอนรถวิ่งภาพเตือนค่ะ ใช้มือจับ โทรศัพท์ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ ออกจากปั๊มมาก็มาถึงสี่แยกไฟแดงบ้านหนองตะไก้แยกลงหนองตะไก้ค่ะ ติดไฟแดงก่อนค่ะรถเยอะ ตอนช่วงติดไฟแดงรถเยอะ เลี้ยวซ้ายนี้เข้าไปทางหมู่บ้านหนองตะไก้ค่ะ ตอนนี้ถึงเครื่องบริเวณตลาดหนองบัวแรดค่ะ รถเยอะค่ะ เยอะ ไฟเขียว ไฟเขียวพอดีค่ะน่าจะทันค่ะ วันนี้ก็มาถึงไฟแดงทางแยกบ้าน หนองไม้ไผ่ ตามตูดรถคันนี้มาอีกแล้ว งานทันค่ะยังจะถึงโรงโม่ ตอนนี้ถึงทางเลี้ยวเข้าโรงโม่แล้วค่ะ ถนนคอนกรีตค่ะ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะขึ้นมอขึ้นไป ตอนนี้ก็ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เห็นพี่เขา เอามาสต็อกไว้ เราต้องไปชั่งน้ำหนักรถก่อนค่ะ ตอนนี้รถพี่น้ำรอชั่งน้ำหนักรถเปล่า ก่อนเข้าไปเอาหินแต่10 ล้อคันนี้ วันนี้มากับท่านชาติชายพาลุยค่ะ ขับรถมา พี่น้ำติดรถมาด้วย ตอนนี้กำลังขึ้นชั่งน้ำหนักแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังตักใส่10 ล้อค่ะพี่น้ำรอคิว ตอนนี้10 ล้อก็เต็มแล้วกำลังจะออก ถึงคิวรถของพี่น้ำแล้วค่ะ ตอนนี้รถพี่น้ำใส่แล้วค่ะ ฝนก็จะมาแล้วค่ะ วันนี้มืดครึ้มมาเอาหินไปใส่หน้าบ้านของตัวเองค่ะ ไปแล้ว เต็มแล้วค่ะ ตอนนี้รถพี่น้ำก็ชั่งน้ำหนักขาออกแล้วค่ะ เอาพ่อบ้านไปจ่ายตังค์ ตอนนี้เดินทางออกจากโรงโม่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางกลับอีกเส้นทางหนึ่งค่ะ ไม่ไปทางถนนใหญ่ ไว้ฝนตกแรงมากค่ะ ถนนขาด กลวยกั้นไว้ ตรงไปจะขึ้นถนนใหญ่ค่ะ แต่ทางนี้พี่น้ำจะเลี้ยวไปเส้นหลักค่ะ รถไม่เยอะค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านหนองตะไก้แล้วค่ะ ใกล้จะถึงบ้านพี่น้ำแล้ว เหลืออีกประมาณ 7-8 โลก็ถึงแล้ว ท่วมนาเลยค่ะ ท่วมท้องทุ่งนาเลยค่ะ ล้นถนนด้วยค่ะ ทางกลับบ้าน พี่น้ำกลับมาทางลัดค่ะ เจอน้ำท่วมถนนค่ะ ท่วมยาวไปถึงโน้นเลยค่ะ ตรงนี้เป็นอ่างประจำหมู่บ้านเลยค่ะ อ่างใหญ่มาก น้ำเต็มเลยค่ะ นี่ก็จะถึงบ้านพี่น้ำแล้วค่ะ จะพามาดูอะไรที่เด็ดข้างบ้านพี่น้ำ นี่ไงรั้วบ้าน รั้วบ้านไม่ได้ตัดเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลงเปิดประตูก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เทแล้วค่ะ ดูพื้นบ้านแฉะค่ะ พี่น้ำเอาหินมาเทแล้ว นี่ลงมือแล้วค่ะ ปรับพื้นที่แล้ว เดี๋ยวปรับ ตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่แล้วก็ดูดีค่ะ เดินสะอาดด้วย ใช้หิน 38 ค่ะ เม็ดไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เวลาตากข้าวก็ง่าย ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ ฝนก็ใกล้จะมาพอดีเลยค่ะ มืดมาเลยค่ะ